สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมน้าเป้หนึ่งเดียวนะครับ ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ สำหรับน้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ยังเป็นการเกี่ยวกับ การดูแลรักษารอกอยู่นะครับ เป็นคลิปการดูแลรักษารอกนะครับ ก็มีน้าๆถามเข้ามานะครับว่า เเราจะแกะลูกปืน ฝาข้างได้ยังไงครับสำหรับรอกเจ้า คูราโด้ DC นะครับ เราจะแกะลูกปืนตรงฝาข้างได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำคลิป ถอดลูกปืนนะครับถอดลูกปืนตรงฝาข้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็แกะฝาข้างออกมานะโดยการเปิดเจ้า หมุนให้มันอยู่ที่ open นะครับให้อยู่ที่ตรงเปิดนะแล้วก็ ทำการบิดลงข้างล่างนะครับ ปึ๊บนะแล้วก็ดึงออกนะครับ อย่างนี้นะฮะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะ นานาก็เลย บางท่านก็เลยอาจจะงงว่าเฮ้ย เราจะเอาลูกปืนออกมาได้ยังไงเพราะลูกปืนมันอยู่ลึกมากอย่างนี้นะครับ ก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นะจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีน็อตสกรูเล็กๆอยู่นะสามมุมนะฮะ ก็ทำการหมุนสกรูตัวเล็กนี้ออกนะครับ โดยใช้ไขควงนะไขควงแสกเล็กๆนะ ไขควงปากแฉกตัวเล็กนะครับ ถอดนะครับ เริ่มถอดออกนะครับ ถอดให้หมดทั้งสามตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอย วิ่งเข้ามากวนเฉย นี่ครับพอเราถอดถอดอ่า น็อตออกเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะฮะดึงออกมาได้นะฮะเนี่ยเราดึงออกมานะครับ มันจะ มีแหวนเล็กๆตัวหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนี้ระวังหายนะครับ เนี่ยจะมีแหวนเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ จะลองอยู่ตรง มันจะลองอยู่ตรงเนี่ยนะฮะตรงที่เราปรับ ระดับการตีเนี่ยครับ ระวังหายนะฮะ มาเข้าประเด็นตรงนี้ต่อก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะถอดออกมาปุ๊บ จะเห็นมีซีลขาวๆรอบอยู่นะฮะแล้วก็มีเหล็ก ตรงที่ขวางลูกปืนอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะลูกปืนจะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เราก็ดันเหล็กตรงนี้ออกไปนะครับดันแผ่นเหล็กแบนๆตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี ซีลยางนะซีลยางแล้วก็มี แผ่นรองลูกปืนอยู่นะครับก็ดึงออกมานะฮะซีลยางนะครับ เนี่ยนะฮะตัวนี้จะเป็นแผ่นแผ่นรองนะฮะ เราก็จะเห็นลูกปืนอยู่ข้างในนะฮะเป็นลูกปืนอยู่ข้างใน ก็ วิธีถอดออกมาก็ดันจากด้านล่าง ดันจากด้านล่างนะ ดันออกมาลูกปืนก็จะออกมานะครับ มันจะมีแหวนตัวหนึ่งนะ ที่วางทับลูกปืนอยู่นะ ระวังหายนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลูกปืนข้างใน เป็นอย่างนี้นะถอดออกมา ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เราสามารถเอาไปล้างไปล้างได้หรือว่าเราจะหยอดน้ำมันใส่เข้าไปได้นะ เวลาถอดลูกปืนออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะถอดง่ายๆนะฮะ เวลาประกอบนะฮะพอถอดออกมาเสร็จเราล้างเสร็จเรียบร้อยเราไปเอาประกอบเข้าก็ ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่แหวนเข้าไปนะครับ ใส่แหวนทับเข้าไปแล้วก็ นำเจ้าซีลยางกับ แผ่นรองนะฮะเข้าไปนะฮะ ปึ๊บนะครับ พยายามวางให้อยู่ลักษณะเดิมนะครับเพราะมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ จากนั้นก็ นำเจ้าแผ่นเหล็กตัวนี้สอดเข้าไปล็อกไว้นะครับ มันจะล็อกพอดีนะ จะล็อกลงร่องพอดีกับแผ่นยางตัวนั้นนะครับปุ๊บเนี่ยฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับน้าๆหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เคยแกะนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ เป็นอันว่าจบเสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากครับ